สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะครับผม chamokung แล้วก็
ท่านลอร์ดนะครับดักไลบรานะฮะ
ครับก็เป็นช่วงที่เราเคยสัญญากันเอาไว้นะครับว่าเกมใกล้ออกเมื่อไหร่เราก็จะกลับมาเสนอหน้ากันอยู่อย่างนี้นะครับก็
อ่า ครับ
FG Before you Buy ครับเทปที่สอง
For your bye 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 bye
U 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 ไม่ยัวเด้
อ๋อ you
Before you buy นะครับ FG Before you Buy เทปที่สองครับก็กับเกม
ครับ
Resident Evil
Evil seven อ่า
ภาคที่เจ็ดนะ หรือว่าอะไรนะ Biohazard
จะ
ภาคที่เจ็ดนั่นเองนะครับรอบนี้กลับมาผีชีวะภาคที่เจ็ดพี่
Resident อ่ามาพร้อมหนังเลย
มาพร้อมกับหนัง Final Chapter นะครับ
แต่ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย ก็ Final เขาบอก Final หนังอะ Final Chapter นะครับแต่เกมเนี่ยไม่รู้
อ่า
Final หรือเปล่า
อ่าคือหนังเนี่ยมันบอก final แต่มันจะเป็น
อืม
final เหมือนไฟล์งานไหมมันจะต้องมี final
Final สุดๆ Final
สุดๆ final กว่าเออ
กว่า Final ล่าสุดสุดๆแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็สำหรับ Resident Evil ภาคนี้นะครับสิ่งที่เราได้รับรู้มา ก็คือมันเป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
อืม
ก็คือทำการเปลี่ยนทุกอย่างเลย
ใช่
หนึ่ง สอง สามมานี่มันเป็นอะไรนะแบบมุมกล้องแบบอะไรนะ
เอ่อ
ซีซีทีวีป่ะ
เรื่องอะไรนะเออซี ซี ทีวีแล้วก็มาเป็น
เออแล้วก็สี่เป็น third
อ่าผ่านอะไร
ผ่านไหลนะครับสี่
อืม
ห้า หกเป็นผ่านไหล นะครับแล้วก็แต่ภาคอื่นๆก็มีเป็น เอฟ พี เอส อยู่นะอย่างเครื่อง V ป่ะ
อืม
มีอยู่
โอ้นานมากเดี๋ยวนึกไม่ออกเลย
เออก็ประมาณนั้นแต่ว่าเอาเอาแค่เฉพาะภาคหลักๆแล้วกันก็จะเป็นภาคแรกนะครับที่กลับมาใช้มุมกล้องแบบ เอฟ พี เอส หรือว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่ง
เอฟ พี เอส ใช่
ซึ่ง Resident Evil ภาคนี้นะครับทางทีมงานเขาบอกว่าเป็นเกมแบบสยองขวัญเลย
อืม
Horror
คือวงจร Resident Evil มันจะวนอยู่ประมาณพอทำสยองขวัญคนจะเอาแอคชั่นพอทำแอคชั่นคนก็จะเอาสยองขวัญ
อ่า ใช่ คืองี้
<laughs> มันจะวนอย่างนี้เป็นลูป
หลายๆคนไม่ได้ไม่รู้นะครับไม่ได้เล่นภาคหนึ่ง
เป็นลูปนรก
สอง สามคือจะบอกว่าตอนภาคแรกๆที่ออกมาจนมันมันบูมในเครื่องเพย์หนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
โอ้โห ในยุคนั้นจำได้ตอนที่ซอมบี้ตัวแรกที่มันหันคอมา
อ่า
ไม่รู้ว่าใครเคยจำฉากนั้นได้หรือเปล่าตอนที่มันหันที่มันกินกินอยู่ว่ากินกำลังกินเจอยู่แล้วหันมาเออหันมาโอ้โห
อ่า กินเจ
ภาพตอนนั้นในยุคเพย์หนึ่งนี่ก็โอ้โหน่ากลัว
อ่าแต่ตอนนั้นมันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่
เออ เป็นเหลี่ยมๆนะฮะก็ดีกว่า
เออ
House of Dead หน่อยมั้งเออประมาณนั้นนะครับก็สุดท้ายนะครับ Resident Evil ภาคที่เจ็ดนี้ทีมงานก็เหมือนคุยกันแล้วเพราะว่า
อืม
ตอนแรกเป็นสยองขวัญพอภาคสี่เอ้าบ่นกันอีกเป็นแอคชั่นไปเตะก้านคอซอมบี้
อ่า อ่าบนแอคชั่น ใช่
นะครับสี่ห้าหก
หกหกยิ่งหนักเลย
เออไอจิววาเลนไทน์กระโดดปั้งคอไอที่เอาเอาเอาขาหนีบอะแล้วก็สะบัดโอ้โหหักคอคือแบบอะไรอะเออสุดท้ายนะครับภาคนี้ก็กลับมาเป็นสยองขวัญอีกเช่นเดิมโดยตัวเอกนะครับก็คืออีธานวินเทอร์ส
เออ อ่า Winters
อีธานฤดูหนาว
อีเรื่อง
นะครับตัวเอกของเราในภาคนี้ซึ่ง เขาเป็นคนธรรมดา
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะไม่ได้เจอไอ้พวกยอดมนุษย์ก่อนหน้านี้ที่ออกมาเตะก้านคอหรือหักคอซอมบี้แล้ว
เออ คือคือคือพอหนึ่งถึงหกนี่มันมันเริ่ม beyond ไปเยอะ
อืมโอ้ยพวกไอ้พวกนั้นเวลมันเยอะ
มาก เออ
ไอ้พวกนั้นเวลมันเยอะ
แล้วต้องกลับมาเป็นคนเหมือนเป็นโนวิดบ้าง
เออไอ้พวกนั้นนี่โอ้โหระดับอะไรไปแล้วอ่ะไฮโค้ง
เออ
high class จุติกี่รอบแล้วดีกว่า
นั่นเด็ก
นะครับไอ้พวกเลออนคริสเรดฟิล
นะมันก็เลยเหมือนหักอารมณ์ออกมานิดนึง
อืมนะครับเพราะฉะนั้นภาคนี้เราจะกลับไปเป็น novice ใหม่นะครับ novice พระเอกเราก็คืออีธาน
ครับ เออเรียกว่าตัวกี้เลย
ตัวกี้นะครับเป็นคนธรรมดาเลย
เออ
แล้วบอกว่าเหมือนอะไรนะเนื้อเรื่องก็ที่เราเล่นกันใน demo มามันอะไรนะเข้าไปตามหาภรรยา
อ่า
นะครับที่หายตัวไปในคฤหาสน์ ลึกลับหลังหนึ่งไม่รู้หลังไหนหลายหลังเหลือเกินเออไอเกมนี้วนเวียนอยู่กับคฤหาสน์
อืม เออคฤหาสน์อีกแล้วเหรอ เออคฤหาสน์เยอะมากไม่มีแต่คนรวย
เออมีแต่คนรวยนะครับและคูนซิตี้บ้าคฤหาสน์เบอร์เริ่มงั้น
เออ
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเบาะแสทั้งหมด
อืม
มันชี้ไปยังบ้านของตระกูลเบเกอร์
เบเกอร์ อ่า
ช่างอบ
ช่าง
เบเกอร์
เออเออ
เออนะฮะก็ไอครอบครัวเบเกอร์นี่เองที่เหมือนจะเป็นตัวร้ายของเกมในภาคนี้
อืมแล้วดูดูใน trailer ก็ดูดูหน้าตาตัวโกงแหละ
อ่า ครับ อืมทั้ง trailer ทั้งรูปหลุดต่างๆที่ concept art ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นครอบครัวสุขสันต์
อ่า อืม
นะครับกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
พร้อมตา
นะครับเหมือนอะไรนะหนังเรื่องหนึ่งหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแกนเรื่องหลักๆของภาคนี้ซึ่งเขาให้นิยามไว้ว่าเป็น
ครับ
Horror Survival
อืมก็อาจจะทำเหมือน
นะฮะก็คือเหมือนภาคแรก
ผมว่ามันจะอารมณ์เหมือนเอาลาสหน่อยปะวะ น่าจะอารมณ์คล้ายๆกัน
ๆน่าจะเพราะจากการเล่น demo มีการองค์การแอบด้วยค่ะเห็นเขาบอกเออเห็นเขาบอกว่ามีการองค์การแอบและจุดจบของเกมก็มีหลายแบบด้วยอันนี้อันนี้เฉพาะ
อ่า อืม
demo นะฮะ ก็คือเอาง่ายๆมีปืนให้ใช้เหมือนเดิม
อ่า
มีปืนให้ยิงเหมือนเดิมมีอาวุธระยะประชิดเหมือนเดิมแล้วก็มีปริศนงปริศนาให้แก้ตามสไตล์ของ Resident Evil
อ่า
นะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของการหลบหนีหลบซ่อน
อืม
เข้ามาด้วย
น่าจะต้องมีแหละ
อืมอาจจะอาจจะไม่ได้ไปมุดใต้เตียงหรือเข้าตู้ล็อกเกอร์แบบอ่าเอาลาสอย่างชัดเจนอาจจะมี มันต้องมีหนีอ่ะ
อ่าต้องมีหลบแหละ
เพราะว่ามัน
มีหลบหลัง cover อะไรพวกนี้
ต้องมีหลบบ้าง เพราะว่าจะมาสู้ตลอดก็ไม่ใช่เพราะเห็นแง้มแง้มาว่าศัตรูบางตัวเป็นอมตะ
อืม อ่าฆ่าไม่ได้
นะครับฆ่าไม่ได้
อืม
ไม่มี rocket launcher
อ่า
ให้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้โอเค พูดถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ระบบการเล่นเมื่อกี้ควบไปแล้วนะฮะ
อืม
ก็เสน่ห์ของเกมภาคนี้ก็น่าจะย้อนย้อนกลับไปโดยรวมนะฮะ
ซ้อนหยอนกับ
อืม จุดเด่นบ้างดีกว่าครับภาคนี้
อืม
ความสยองขวัญนี่เขาบอกจากการเล่น
เอ็น
demo มาเป็นไง น่ากลัวไหม
ความสยองขวัญเหรอเขาก็บอกว่ามันมันก็น่ากลัวนะแต่ว่า
อืม ครับ
ผมรู้สึกว่า มันจากด้วยด้วยความที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมาเป็นแบบหนึ่งแล้วอันเนี้ยมันหักกลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เลย
อืม
มันดูจะต่อติดยากไปนิดนึงหรือเปล่า
เออเพราะว่าในเรื่องมันก็คือต่อจากภาคหก
อ่า แล้วก็
เป็นปีสองพันสิบเจ็ดเลย
แฟนๆส่วนใหญ่ก็อาจจะ อาจจะอยากรู้ว่าชะตากรรมตัวละครเป็นยังไงต่อ
อืม ก็ต้องรอดูว่าจะมี Easter egg อะไรโผล่มาหรือเปล่า
พวกตัวเอก เออคือคืองี้ผมผมมองว่าผมมองว่าภาคนี้มันเป็นภาคที่โปรโปรโมทน้อยมากเลยนะถ้าถ้าเทียบกับภาคที่ผ่านๆมาผมก็เลยมองว่าหนึ่งคือมันมันไม่อยากเผยความลับอะไรหรือเปล่าเพราะผมผมมองกลับืไปว่า
อืม ครับ อืม อ ม
ไอ้พวกตัวละครภาคหนึ่งถึงหกเนี่ย
อ่าอ่า
มันมี value ของมันสูงมากอย่างลีออนกับคริสเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็พอภาคนี้มันเป็นภาคเจ็ดซึ่งมันใช้เลขหลักต่อกันมันผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มันไม่น่าจะทิ้งไอ้พวกนี้ไป
อืม เออ
ไปไปไปมามาการที่มันไม่บอกอะไรเลยกับเราอะกับข้อมูลเกมที่ออกมา
ครับ อืม
อาจจะกลายเป็นว่าไออีธานวินเทอร์เนี่ยมันเป็นแค่แบบตัวเปิดเรื่องให้หรือเปล่า
โอ้
เออ
แล้วเดี๋ยวสักพักเราจะได้เล่นเป็นลีออนอะไรเงี้ยเหรอ
เออหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้เดาไงถ้าเดาหรือหรือถ้าไม่ใช่ใน้เกมนี้ก็ไอ้ภาคเนี้ยก็อาจจะเป็นเหมือนการส่งไม้ต่อ
โอ อืม
ไปให้ตัวละครหลักซึ่งอาจจะมาตอนจบว่าไอ้เดาว่าไอ้หาอีธานอาจจะตายแล้วสักพักลีออนมาเจอศพหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม ก็อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เขาเอา
อืม
ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะ ที่เอาใครก็ไม่รู้
อืม เออ
มา
ใช่เพราะมันมันมันเป็นเหมือนตัวละครแบบ
เออ ครับ
อะไรมันมาจากไหนอ่ะ
น่าน่าติดตาม มันทำให้น่าติดตามเนี่ย คือผมมองว่าเป็นจุดเด่นแล้ว
เออ
มันทำให้คนที่ตามเนื้อเรื่องของเกมหลายๆภาคมาเนี่ยรู้สึก
อืม
เฮ้ย น่าติดตามมากๆ ภาคนี้
อ่า
แล้วก็รวมไปถึงมันจะมีหนังไอ้เป็น ซี จี Animation ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
Vendetta อะไรป่ะ
เออเวนเดต้าเวนเดต้า
ครับอืม
อ่าก็อาจจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้อันนี้
อืม แล้วก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกกันมาว่า Capcom ครับ ลงทุนพัฒนา Engine ขึ้นมาเองเลย
อืม
ก็คือ อาร์ อี Engine เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องพงเรื่องภาพแสงสีเสียงจากการที่ไปลอง
อืม
demo มาทั้ง pc แล้วก็ PlayStation โฟร์
อ่า
เรียกได้ว่า อู้
โอ้ใช้ได้นะ
โอ้ใช้ได้ฮะเรียกถึงจะเป็น
เออ
Engine ใหม่ แต่ว่า
อืม
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
อืมดูบรรยากาศได้ได้หมดเลยเออ
นะครับ เกลาออกมาแบบอะไรที่มันล่องลอยฝุ่นเฟิ่นบรรยากาศโต๊ะอาหารเน่าๆ อาหารบูดอะไรที่มันกินกันกินเจกันอะนะครับ
<laughs> อ่ากินเจ
โอ้โห มันค่อนข้างเรียวมาก
ครับ
บรรยากาศในเกมเสียงเสริงนี่ได้เลย
อืม
นะครับ ผมก็ใครที่แบบคาดหวังเรื่องพงเรื่องภาพนี้ ผมว่าไม่น่าผิดหวัง
อ่าน่าจะอิ่มแหละ
และที่สำคัญ
อะไรครับ
วี อาร์ ครับคุณ
อ๋อ
นี่ Resident Evil ภาคที่ เจ็ด นะครับ จะเป็นภาคแรกที่เล่น วี อาร์ได้
โอ้
หรือว่า Virtual Reality
อืมหรือเขาจะ
แต่จะเป็น วี อาร์ แบบ Time Exclusive ครับ ก็คือ
คือยังไงครับ
คนที่จะได้เล่น วี อาร์ ก่อน ชาวบ้านก็คือคนที่มีเครื่อง
อืม
เพลย์ สี่ แล้วก็
อ๋อ
PlayStation วี อาร์
อ๋อ
ก็น่าจะได้เล่นก่อน หนึ่ง ปี หลังจากนั้น หนึ่ง ปี
ปีนึงเลยเหรอ
เห็นเขาว่างั้น
โอ
อาจจะใจดีกี่เดือนไม่รู้แล้วแต่แต่ได้ได้เบื้องต้นได้ยินเคลมมาว่า
้ อืม
หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากนั้นอาจจะเป็น เอช ที ซี Vive หรือว่า
อ๋อ
ไอ้เครื่องอื่นแล้วแต่
คืองี้มันอาจจะทำลงไอตัว PlayStation วี อาร์ ก่อนแล้วถึงถึงค่อยๆแปลงระบบมามาเป็นพวก
ใช่ อืม
เอช ที ซี Vive หรือ Oculus อะไรพวกเนี้ย
ประมาณนั้น ซึ่งเท่าที่ถามติ่ง PlayStation มา
อ่าซึ่งก็มีอยู่คนเดียว
มีอยู่คนเดียวนะครับก็คือบก.เพลย์เราเนี่ยเขาบอกว่าวันที่
เออ <laughs> ครับ
ยี่สิบสี่ ที่เกมวางจำหน่ายทุกแพลตฟอร์มเลยเนี่ย
อืม
เล่นได้เลย วี อาร์
อืม
โอ้ เดี๋ยวเอาจับจานไปเล่นนะครับ เอาให้มันเชียวเรดเลย
เดี๋ยวก็โดนด่า
<laughs> ช่างแม่งนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับจุดเด่นของ
ครับ
Resident Evil ภาคที่ เจ็ด โอเคพี่เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องสเปคบ้าง
อืมเมื่อกี้เปิดดูหน่อย
อืม ขั้นต่ำประมาณ
ๆ ไอ ห้า
ไอ ห้า ก็มาตรฐานเนาะ
อ่าแรม
ไอห้า ตัวแบบ
แต่แรมนี้แอบแอบหนักอยู่เหมือนกันแปด
แปด
อืม
แปด นี่คือ minimum
อันนี้อ่ะ อ่านี่คืออ้างอิงจากตัว demo นะครับ
อ๋อ
demo ใน Steam
คือใน demo ตอนนี้ใน Steam ขึ้นนะครับก็แรมแปด minimum แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีแรมขั้นต่ำอยู่ มีแรมอยู่แปดก็อาจจะอุ้ย
เออ แต่จริงๆพวก Gaming pc ยุคนี้ก็ควรจะแปดขึ้นไปแล้ว
แต่แรม ผมว่า อืมนะฮะแล้วก็ ซี พี ยู ขั้นแนะนำก็ ไอ เจ็ด อะไรพวกนั้นอยู่แล้ว
เออ อ่าหรือไม่ก็ไอไอ
นะครับ
ห้า Gen ใหม่ๆหน่อยก็ได้
อืม ส่วนการ์ดจอนี่สำคัญนะครับเริ่มต้น
อืม
minimum ก็ประมาณ เจ็ดหกศูนย์
เออเจ็ดหกศูนย์
ยังพอเล่นได้อยู่
ครับ
นะครับ แต่ภาพก็น่าจะแบบ
drop ลงไปหน่อย
low ไม่หน่อยแหละผมว่าน่าจะต่ำสุดเลยอะเพราะว่ายุคนี้แล้ว
อ่าแต่ก็คงยังสวยอยู่มั้งมัน
นะฮะ อืม
นะมันก็
ก็ได้แหละเออเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ
ระดับหนึ่งเออ
เอฟ เอ เล่นคนเดียวด้วยผมว่าไม่น่าจะกินอะไรเยอะเท่าเกม multiplayer นะครับ
อืม อ่า ครับ
ส่วนการ์ดจอขั้นแนะนำตัว demo เนี่ย มันใน Steam ยังไม่ขึ้นระบบที่แท้จริง
อืม
ว่าจะเป็นขั้นไหนแต่ผมเดาๆว่าน่าจะแถวแถวเก้าเจ็ดศูนย์ขึ้น
อ่าก็ควรจะเป็น
น่าจะประมาณนั้นหรือว่าถ้าใครเพิ่งสอยรุ่นพันมาของ NVIDIA
อ่าผมนี่แหละ
พันพันห้าสิบพันหกสิบพันเจ็ดสิบพันแปดสิบ
อ่าอันนั้นเล่นได้แน่นอนไม่มีปัญหาเออ
อันนั้นสบายนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรเออ
ครับ
เห็นบอกว่ามันลง
อะไรอ่ะ
หกสิบสี่ บิตเท่านั้นด้วย
โอ้โห
น่าจะเป็นไปได้
เออแต่แต่เกม
อืม
เกมใหม่ๆก็เป็นหกสิบสี่หมดแล้ว
ครับ พองาน Windows Windows ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันด้วย
อ่า
นะฮะรวมไปถึง DirectX ด้วย น่าจะเป็น สิบเอ็ด
อ่า
นะครับ
ถ้ายิงถ้าใครกลัวจะเป็น Windows สิบ แล้วมันจะงงๆก็ไม่มีปัญหานะ Windows สิบ
อืม
เล่นได้สบาย
แต่ว่า Windows เจ็ด ไม่แน่ แต่ Windows แปด
อืม
สิบ น่าจะได้ไม่มีปัญหา
อ่าคือ
นะครับ
ผมแนะนำว่าใครใครยังใช้แปดอยู่ก็เปลี่ยนเป็นสิบได้
อืม ครับ
ครับ
มาต่อที่เรื่องของราคาครับ
อู้
เท่าไหร่
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เลยอันนี้
เออเท่าไหร่วะ <laughs> จำได้มันพันกว่ากว่า
ใน Steam โผล่แล้ว
อ่า
พันหนึ่งกว่าใช่ไหมฮะเออ
ก็ก็ไม่ถือว่าไม่ไม่สูงมากแต่ก็ยังยังติดอยู่นิด
นั่นเด็ก ปกติถ้าขึ้นชื่อ Capcom
ๆอ่า
ใน Steam นี่ราคามิตรภาพไทย
เออ
มิตรภาพแล้วนะ น่าจะมีสักพันหกพันเจ็ด
อ่า อ๋อไอ้นี่สุดมิตรมิตรภาพสุดแล้วนะ
เออ ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็เท่าไหร่หกสิบดอลน่ะ
อ่า
นะครับสองพันสอง สองพันสามแถวๆนั้นแต่ว่าอันนี้มิตรภาพ
อืม
Steam ไทยก็ตอนนี้โผล่มาแล้วประมาณพันต้นๆเท่านั้นเอง เลยกลัวฮะ
เออคือคือมันดูดูราคาไม่พอพอถูกไปก็ก็จะงงๆว่าเอ๊ะทำทำไมเกมเกม
เออกูก็หลอนอยู่คือแบบ
Triple A มันถึงราคาประมาณนี้วะ
นั่นดิ แล้วแบบ demo อย่างเดียว ห้า ชั่วโมงอ่ะคือแบบ
เออ
เฮ้ย
นั่น demo หรือครึ่งเกม
เออ เออ นั่นแหละ อันนี้ อันนี้เลยทำให้หลอนอยู่สัก
อ่า
ไม่ใช่หลอนในเกมนะ หลอนนอกเกมแล้วนะฮะ ก็ราคาประมาณพันต้นๆครับ
อีกเรื่องคือ
อืม
ความเป็น Capcom ด้วย
เออ ดีแอล
มือ
ซี ครับ
มือมือเขาไม่นิ่งอ่ะ อย่างไอ้ที่เพิ่งเราเพิ่ง
อืม
before you buy ไป before you buy ไปอะไรนะ
อืม
Dead Rising
Rising
ก็คะแนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่นี่คือ Resident Evil ถ้า Capcom ทำ Resident Evil แล้วออกมาแป๊กเนี่ย
เออ
นั่นหมายความว่า
อืม ชีวิตอยู่ยากแล้ว
ชีวิตผมว่าอีกแป๊บหนึ่งก็แคปนามิแล้วนะฮะ
แค่นั้น
ก็น่าจะไปอยู่กับทางนั้น
เออนะแต่แต่มัน แต่มันก็เกมธงเขาอะมัน
เออ มันเกมเรือธงอ่ะ
เขามันควรจะเป็นเกมที่เขาใส่ใจมากที่สุดในค่ายนะ
อืม ใช่ครับ เพราะว่าจะไปใส่ใจมอนฮันก็ไม่ใช่ นะครับผมว่าอีกอย่าง Street Fighter ภาคล่าสุดก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
คนก็ยังเล่นกันนะครับสำหรับติ่งสาย fighter ยังไงก็ต้องมีเพราะฉะนั้นนะครับก็วันนี้พวกเราฟันธงกันดีกว่า
ครับ อ่า
ในส่วนตัวของผมนะครับผมว่ายังน่าซื้ออยู่ น่าจัดนะฮะก็ผมขอฟันธงว่าน่าจัดครับ
อ่า ครับ
สำหรับ Resident Evil ภาคที่ เจ็ด ด้วยราคาคีย์ไทยที่ไม่น่าจะแพงมาก
อืม
นะฮะอาจจะจัด Day one ได้เลยนะครับผมกับภาพคือผมว่าภาพมันมันได้
อ่าภาพมันได้แหละ
มันมันสมกับเป็น Triple A
อืม
นะครับภาพมันได้แล้วก็บรรยากาศในเรื่องอะไรนี่อุ้ยน่าขนลุกนะฮะน่าเล่นมากๆแล้วก็รวมไปถึงเนื้อเรื่องด้วยผมว่ามีอะไรที่น่าติดตามมากๆเพราะว่า
อืม อ่า
ตอน demo ที่เขาปล่อยออกมา patch นี้มันเล่นได้ถึงแค่นี้
อืม
patch ใหม่มามันมีตรงนั้นมีตรงนี้ไอ้นิ้วนั้นไอ้ที่คนบ่นๆนิ้วหายอะไรมันอ่ะเออนั่นนะโอ้โหมันมีการแบบผมว่าเขาใส่ใจในอยู่ในระดับหนึ่ง
อ่า อืม
ผมว่าไม่น่าจะผิดหวังน่าจัดครับ
อ่าสำหรับสำหรับผมผมยังค่อนข้างก้ำกึ่งอยู่มันคือ
มาพี่แอร์บ้าง อืม
คืออาจจะเพราะด้วยผมไม่ได้เป็นแฟน Resident Evil จ๋าขนาดนั้นแต่แต่เล่นนะผมเล่นภาคอ่าสามสี่ห้าแต่ว่าภาคหกไม่ได้เล่นเพราะเกลียดมุมกล้องมันมาก
อ่า ครับ อืม อืมอืม
แม่งเป็นเป็นมุมกล้องหลังหลังตัวละครที่ชิดมาก ชิดแล้วมันไม่ค่อยเห็นเห็นรอบข้างอ่ะเลยเลย
เออ มันไม่เห็นด้านซ้ายอ่ะ
เออเลยรู้สึกรำคาญนิดเลยเลยไม่ได้เล่นนะฮะแต่ว่าอย่างที่ชาโม่บอกมันมันเป็นเกมที่ใส่ดูใส่ใจรายละเอียด
ครับ
ทำให้แต่ว่าติดติดคือด้วยด้วยความที่ไม่ใช่แฟนมากทำให้ผมรู้สึกว่ารอนิดหน่อยก็ได้เอออาจจะรอรอดูรีวิวก่อนหรืออะไรพวกนี้แต่อีกอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเกมที่ความเหมือนมีความลับเยอะมากมันไม่ค่อยบอกอะไร
อืม อืม อ่า
ถ้าคุณรอคุณอาจจะโดน spoil
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ก้ำกึ่ง
ใช่ ก้ำกึ่งแต่ถ้าเป็นแฟนๆน่ะ
จัดเถอะ
ควรควรจัดเพราะ
อืม
มันเป็นภาคหลักด้วย
ใช่
ยังไงก็ต้องจัดนะฮะ
ก็สำหรับแฟน Resident Evil นะครับที่เล่นมาหลายๆภาค
อืม
ก็จัดเถอะนะครับไม่น่าจะผิดหวังส่วนใครที่ไม่ได้เป็นติ่งเป็นแฟนเดนตายก็รอแป๊บนึง
อ่าครับ อืมก็ได้นะเออ
น่าจะได้อยู่นะฮะตามนั้นโอเค นะครับสำหรับ FG Before you Buy ครับ Resident Evil เจ็ด
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาพันต้นๆ ความเป็นไปได้ก็ไม่น่าจะผิดหวัง
อืม
เพราะว่าถ้ามันแป๊กขึ้นมาผมว่า Capcom นี่ก็ เลิกคุยนะครับก็จัด
<laughs> เลิกคบเลย
เลิกคบเลยนะครับเชื่อผม
คือคือถ้าจะทำลูกรักออกมาได้ไม่ไม่ดีมากเนี่ย
เออ เพราะว่ามันก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ มันไปเหลือแต่เครื่อง
อืม
สาม ดี เอส แล้วอ่ะนะครับ
เออ โอ้แต่
โอเคตามนั้น
แต่ตอนภาคหกนี่ก็นะ
อืม ก็โอ้โหแต่ภาคนี้เขาประชุมกันหนักมากเลยนะจากการที่ไปอ่านคงอ่านข่าวมาเขาถึงตัดสินใจทำออกมาอย่างนี้
เออ อืมแต่แต่ เออแต่ชอบอย่างหนึ่งคือการการกล้าตัดสินใจที่จะหักหักดิบออกมาจาก
อืม
อารมณ์ของภาคหกเลย
เหมือนตอนจากสามมาสี่อ่ะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นหกมาเจ็ดอะไรอย่างนี้
ไม่คือสามกับสี่มันยังมีอารมณ์ของความเป็น ความเป็นไอตัว Resident
อืม
ดั้งเดิมอยู่คือมันมีตัวละครที่มันเชื่อมเชื่อมโยงหากันอยู่แต่
ครับ
แต่ไอเจ็ดเนี่ยไออีธานวินเตอร์กับตระกูลเบเกอร์นี่มันคือใครวะ
อืม ไม่รู้ไง
เออแล้วมัน เกมไม่ได้พูดถึงพวกตัวละครจากภาคเก่าเลย
อืม
ในข้อมูลที่ออกมานะมันคือเลยมันทำให้แบบ
ครับ
เฮ้ย
เออ มันก้ำกึ่งนะ
มันก้ำกึ่งว่ามันมันจะเปิดจักรวาลใหม่เลยหรือ
ชื่อ ตัวละครเนี่ย เขาบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะเนื้อเรื่องอ่ะมันจักรวาลเดียวกัน
เออหรือมันจะเอาอันเก่ามา อ่า
ต่อเนื่องจากภาคหก แต่ตัวละครเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยแต่ชื่อเกมมันนั้นเป็นภาค
ใช่ อืม ภาคเจ็ด
ภาคตัวเลขหลักอ่ะ
เออซึ่งมันควรจะเป็นแคนนอนหลัก
เออ
เออแล้ว อย่างที่ผมบอกตัวละครทั้งทั้งพวกคริสหรือลีออนอะไรพวกเนี้ยมันมี
อืม
value ในตัวสูงมากในการดึงคนเล่นมา
ใช่ อืม
เออตรงเนี้ยผมผมว่า Capcom มันมันไม่น่าทิ้งอ่ะหรือหรือไม่งั้นไอไอตัว Movie Vendetta มันอาจจะปูไปสู่ภาคนี้ก็ได้
โอ้
เออไม่รู้เหมือนกัน
ก็ตามนั้นนะฮะก็ชื่นชอบก็จัดนะครับ
ครับ
ชอบ Resident Evil จัดเถอะ แต่ถ้าไม่ชอบหรือไม่ได้เป็นติ่งก็อย่างที่ผมบอกรอสักพักหนึ่งก็ได้
อืม รอแป๊บหนึ่งก็ได้อะรอรีวิว
โอเคครับ ก็ขอบคุณที่มาดูกันนะฮะสำหรับ FG Before You Buy Resident Evil เจ็ดก็เป็นยังไงเดี๋ยวรอรีวิวกันอีกทีน่าจะมีรีวิวให้
ครับ เออ เอ้ยเราเราควรให้คะแนนล่วงหน้ากันไหม predict ไหม
พี่ดิกเหรอ
เออ
ผมว่าแปดเต็มสิบ
เออแปลกเหมือนกัน
ผมว่าประมาณนั้น
อ่า
นะฮะ เพราะว่าอู้ดูจากกระแสตอบรับ demo นี้ก็ไม่แย่นะ
อืม
เพราะว่าคนนี่แบบโอ้โหใน Reddit นี่คุยกันแบบ
อ๋อ
โอ้ขุดคุยกันอืมใช้ได้เลย
เออ
บรรยากาศนะครับ โอเคฮะ เราพบกันใหม่วันอังคารหน้าจะเป็น FG Top of the Week กันต่อเกมใหม่ที่จ่อคิวต่อไปที่เราจะเอามา
อืม อ่า นั่นนั่นก็คือ
ถกกันต่อก็น่าจะเป็นเกมอะไรครับ ทีมงาน อะไรนะฮะ
For Honor
For Honor
ชงเชง
ชงเชงนะครับ Viking Samurai Templar
อ่า เห็นปลา
รอดูกันได้ไม่มี Assassin
อ่าไม่มี Assassin เดี๋ยวจะเล่นเลยทีนี้
เขาลา โอเค ก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับ เวลาวันที่เกมใกล้ออกแบบนี้เราจะกลับมากันใหม่
อ่า มามาเสนอหน้ากันใหม่ฮะ
ครับผม โอเค วันนี้ผม chamokung แล้วก็
หลอดครับ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปลงเกมกัน
ลงไงเนี่ย
ลง Resident Evil วี อาร์ จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station